มาพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดซุปหมี่เด้อ หมกหมี่ที่แพงที่สุดในโลกมา ซุปบักมี่ เนี่ยพี่น้องมีชิ้นเดียวนี่ล่ะนี่ ชิ้นเดียวนี่จากไทยสู่เกาหลี ชิ้นเดียวเลย บ่แหลกพี่น้อง หยาบพร้อม แสดงว่ามันแก่จักหน่อยแล้วล่ะนี่ บ่แม่นอ่อนซ้ำมันแก่ซ้ำพี่น้อง ตำพี่น้องตำมันแก่แล้วโอ้ยแต่เสียดายเงิน แพงก็แพง อ่ะมามาปรุงกันเลยพริกป่นพี่น้อง ซุปเขาก็ใส่พริกป่นนี่แหละ อืม น้ำปลาแดกอืมน้ำปลาร้า น้ำปลา พอเป็นแจ่วพี่น้อง อ่ะ ชูรส แนวใด ปลาแดกนะ พี่น้อง ได้เวลาใส่ผักกัน เนี่ยผักสะระแหน่ปลูกเอง ใส่ลงไปเลย สะระแหน่ อันนี้สะระแหน่เกาหลีเด้อครับเด้อบ่แม่นสะระแหน่ไทย สะระแหน่ไทยผมบ่ทันได้ใหญ่อยู่ อันนี้ก็ผักชี ผักชีนี่ก็ปลูกเองพี่น้องไปเก็บมาใหม่ๆเมื่อกี้นี่ โอ้ใส่ผักหลายญ้อนผักนี่ล่ะเอ้า แซ่บญ้อนผักนี่ล่ะ พี่น้อง
ล้างเลยพอมันยังล้างล้างของไว้ในไฟเลย
เกลืออันนี้ให้ซุปอยู่เดี๋ยวซุปเกลือแป๊บนึง
เอาไม่เป็นยังดอกข้าวไม่เห็นตาเอาไว้นั่น ล้างเลย ต้องไป เอาไว้ก่อน ล้างเอาไว้ใส่